การเตรียมความพร้อมก่อนปรากฏการณ์ทางอากาศเป็นขั้นตอนสำคัญดังนี้ หนึ่ง การวางแผนฉุกเฉิน การวางแผนที่จะทำอะไรเมื่อเกิดสถานการณ์ทางอากาศเช่นการอพยพ การหลบภัย การป้องกันอันตราย สอง การระบุพื้นที่ปลอดภัย การระบุและจัดทำแผนที่ของพื้นที่ที่เป็นเสี่ยงต่อปรากฏการณ์ทางอากาศ เพื่อที่จะสามารถหลีกเลี่ยงหรือหนีออกจากพื้นที่ที่เสี่ยงได้ สาม การตรวจสอบและซ่อมแซมโครงสร้าง การตรวจสอบและซ่อมแซมโครงสร้างต่างๆ เช่นบ้าน อาคาร และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ เพื่อให้มีความทนทานต่อปรากฏการณ์ทางอากาศ
สี่ การเตรียมอุปกรณ์ การเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการป้องกันและรับมือกับสถานการณ์ทางอากาศเช่นไฟฉุกเฉิน เครื่องกรองอากาศ และอุปกรณ์ช่วยชีวิต ห้า การสร้างระบบการสื่อสาร การเตรียมระบบการสื่อสารเพื่อการแจ้งเตือนและการติดต่อสื่อสารกับผู้ให้บริการฉุกเฉินเพื่อให้สามารถรับข้อมูลและคำแนะนำในขณะที่เกิดเหตุการณ์ หก การฝึกฝน การฝึกฝนการกระทำในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นการอพยพ การใช้เครื่องมือช่วยชีวิตเพื่อเตรียมความพร้อมในกรณีฉุกเฉิน